กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ งวดก่อนเนาะตัวเจาะเข้าอยู่ ห้าสี่ ตัวหน้านะคะ โห ไม่คิดไม่ฝันว่าแปดจะมาเพราะแปดมันมายากมากนะคะใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องน้องสาวโซ่จะลงให้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยในบ้านนะคะ ส่วนหน้าบ้านก็รออีกนิดนึงนะคะ ใครอยากได้เร็วก็เข้ามาในบ้านนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาค่ะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งนะคะ ก็จะมี เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ แอดมินให้เด่นไปที่ เก้า นะคะ เด่น เก้า ก็จะมี เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด นะคะ เก้า สี่ เก้า แปด นะคะ ไม่มี เก้าอะไรเอ่ย อ๋อ ไม่มี เก้า หก กับ เก้า เก้า เนาะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบลืมตัวชอบนะ ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ ที่จริง เก้า สาม ก็ชอบนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพามาดู ตัวเจาะกันนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี สาม สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ตัวเจาะนะคะแอดมินให้เด่นไปที่เก้ากับสามนะคะเด่นเก้ากับเด่นสาม นะคะสาม เก้า หก สาม สำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปดนะคะ สำหรับเด่นสามนะคะ ก็จะมี สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แปดนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้านะคะ อย่าลืมตามหก ศูนย์ หก ห้า นะคะหก แปด สี่ เจ็ด กันเบิ้ลนะคะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะคะ เห็นไหมพี่ๆจ๊ะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น อย่าแถมนะ สี่ศูนย์นะพี่ๆจ้ะ สี่ศูนย์แถมนะคะเพื่อใครชอบ คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น เก้า แปดนะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า